Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอฝากทุกคนกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานรีวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ First Guitar Toy Review DX จี โอ ทู Light Watch นะครับ ก็เป็น Light Watch ที่รวมระหว่างด้านดีและด้านมืดของโทคิวะโซโกะนะครับ โทคิวะโซโกะนะครับ ก็มันจะปรากฏตัวในตอนอของริวคินะครับที่ได้รับเชิญจากคุณอะไรนะ ชินจิมานะครับ คิดดูชินจิจำชื่อไม่ได้นะครับ ชื่อในหนังเขานะครับ ก็เป็นตัวจริงมาเล่นให้เลยนะครับ ก็ มันอยู่ในโลก Mirror World อะที่ว่า จี โอ ไปเจอไออีกมุมนึงของตัวเองคือมันจะคิดอะไรด้านลบอย่างเงี้ยครับ คือไรว่าตัวนี้ก็แบ่งเป็นสองซีกนะครับ ซีกหนึ่งมีระบบ ซีกหนึ่งไม่มีระบบนะ เดี๋ยวพาไปดูแบบที่ยังไม่บิด ฝาเปิดก่อนนะครับ ระบบอยู่ฝั่งนี้ฐานเนี่ยมันจะเป็นสังเกตดูว่าพวก ดี เอ็กซ์ อะมันจะเป็นหลุมขนาดใหญ่เพื่อให้เรา สังเกตได้ง่ายว่าเป็นที่ใส่ถ่านนะครับ อืม ใส่ได้ทั้งสองฝั่งแล้วเสียง standby ที่เข็มขัดก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ไม่เหมือนกับของปกตินะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาตัวปกติมาให้เล่นให้ดูด้วย ของแบบร่างหลักอะนะครับ นี่ แล้วเราก็บิดตรงนี้ข้างๆ มันก็จะดึงมาดันกลับ ซึ่งเสียงกดของเสียงจะอยู่ระบบอยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่ง จี โอ ด้านมืดนะครับ แล้วเรากดลงไปในระหว่างที่เสียบกันอยู่ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งพอถอดก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับตัวอย่าง เมื่อเขาแปลงร่างเป็น จี โอ ทู เขาจะมีรูปลักษณ์นี้นะครับ เห็นเขาเขาไหมมันก็จะเป็น เขาเรียกว่า นาฬิกาเข็มสั้นเข็มยาวสองฝั่งนะครับ จากเมื่อก่อนมันจะมีแค่ฝั่งเดียวนะครับ นี่มีโมเดลมาให้ดูด้วยตัวอย่าง นะครับ เห็นไหม ตรงพวกซี่ตรงนี้ก็จะเยอะขึ้นนะ พวก เขาเรียกว่าลวดลายตามลำตัวบนแล้วก็ตามขาล่าง ซึ่ง นี่คือร่างหลักนะครับ ร่างหลักก็จะไม่มีเห็นไหม มันจะลากมาแค่ข้างบน ตรงปีกตรงนี้ก็จะไม่แหลม เห็นไหมครับ มันจะเป็นเข็มสั้นเข็มยาวบนเป็นธีมเขาเขานะครับ อืมนี่ก็คือ จี โอ ร่างปกติ ดีไซน์ไม่เรียบหรูมากเลยเออไม่ใช่เรียบหรูเรียบง่ายเกินไปอ่ะไม่เหมือนดีเคดีเคอะช่วงชวิงช้างเชียงตัดด้วยสีชมพูนะครับมึงจะเท่ไปไหน นี่นะครับ แต่เราจะมาเล่น จี โอ ทู กันนะครับ นี่ก็ดึงแขนได้นะครับ ดึงแขนได้แม่ปีกตรงนี้เขาจะจากที่มันจะห่อไว้มันก็จะแบบแหลมขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบ่งเป็นสองเขาเปรียบเสมือนกับสองคนนะครับ อืม อืม แม่งคิดด้านลบทั้งเรื่องเลยที่แม่งคิดลบชิบหายเลยในหนังอ่ะแบบว่าแกอิจฉาเขาใช่ไหมล่ะ <laughs> เราคิดในด้านลบนี้นะครับ ทีนี้เรามากดกันในระหว่างที่ยังอยู่ในนี้เออลืมบอกไปว่าจะรีวิวดาบนี้ด้วยนะมันก็จะปรากฏตัว ดาบนี้จะปรากฏขึ้นตอนที่แปลงเป็น จี โอ ทู นะครับแล้วก็สามารถเอาไปเล่นกับปืนจีกันหลักของร่างหลักด้วยนะเดี๋ยวพาเล่นตอนจบ ไม่มีผลนะครับมันจะเป็นเสียงแบบ คนภาคไลท์วอตนะครับแบบ จี โอ ทู หนักๆแต่พอถอดออกมันจะมีเสียงอของไอ้ฝ่ายแผนกนักร้องของไลท์วอตมาแทรกด้วยนะ Power up เห็นไหมครับก็ไอตัวเนี้ยบิดไปบิดมาไม่มีผลนะมันไปมีผลตัวดึงเข้าดึงออกอ่ะซึ่งถ้าเรากดตอนที่ยังอยู่ในสองฝั่งอยู่ด้วยกันนะมันก็จะเป็นเสียงของคนเสียงดุดุดุภาคไอ ภาคชื่อไลท์วอตนะครับ พาฟังใหม่ ครับก็จะเป็นเสียงคนนี้ ทีนี้เราดึงออก มีเสียง เห็นไหมมีเสียงของไอ้แผนกนักร้องมาแทรกแล้วเสียงอีกอีกเสียงอีกโทนหนึ่งนะครับ ที่เขาจะชอบร้องอ่ะ เห็นไหมครับสองเสียงประสานกันแล้ว อันนี้ก็เป็นเสียงคนเดิม เขียวนะครับแทรกพอเสียงเข้าไปก็จะเป็นเสียงคนเดียว จี โอ ทู นะครับถอดออก โอเคทีนี้เราไปเล่นกับ ตัวคีคูกัน เนี่ยเดี๋ยวฟังเสียง standby ของเข็มขัดกันก่อนเมื่อเสียบอันนี้เข้าไปนะเกตก็เป็นอีกอันนึงนะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหม ทีนี้ โอ้ ฟาดมือฟาด เอาด้านที่ไม่มีระบบแบบไปเสียบก็มีผล ก็ ก็ออกผลเหมือนกันนะ คือมันจะเป็นเสียง standby ของ จี โอ ทู ให้ เพราะขาด้านล่างมันสแกนได้อยู่ ตึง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 เห็นไหมตึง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  ดนตรีเนี่ยเท่มากมันมาก แล้วก็ควงมือนิดหน่อยแล้วก็บิด ครับ ทีนี้เรามาดูในด้านของ ที่จะเป็น Rider Time เห็นไหม ทีนี้ก็เขียนพศ จี โอ เขียนอะไรลงไป เร็วมาก จอ แอล อี ดี เล็กเนาะแต่สวยดี เดี๋ยวไอ้ใส่ช้าไป ไม่ได้หรอ ใส่ใหม่ ไม่ดับ ขอวางก่อน ใส่ช้าหน่อย คือปัญหาของบันไดคืออ่าขาฟันที่ใช้ใช้สำหรับสแกนไม่ค่อยดีนะครับ มันดีสุดคือของบิวนะ เท่าที่เล่นมาแล้วอ่ะ อืม นอกนั้นไม่ค่อยไม่ค่อยโดนทนเท่าไหร่ ครับ เดี๋ยวแปลงอีกรอบนึงเนาะ อืม ก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวพาเล่นแบบแผงๆ บิดคนละข้างกดข้างบนค้างไว้ นี่ โอเค ทีนี้อันนี้กดอะไรไม่ได้นะ มากสุดก็ดันไปทางนี้นะครับ แล้วก็ดีดกลับ เฮ้ย กดผิด ห้ามหมุนเกินสองรอบ เออ เกินหนึ่งรอบนะครับ ถ้าจะ Rider Time ไม่งั้น เออ ถ้าจะ Finish Time เพราะไม่งั้นจะ Rider Time กลับมา ฟังเสียง Standby ก่อน ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาเล่นกับตัวนี้กัน ดูว่าจะเป็นยังไงเสียง มันจะนับเสียง standby จากอันสุดท้ายที่เราใส่นะ เฮ้ย มันเป็นนั่น มันเป็น finish time นี่หว่า อันนี้ rider time นี่ rider finish time เราดึงกลับก็ได้นะ เฮ้ย หมุนก็ได้เนาะ เอาใหม่ อันนี้มันไม่มีระเบิดเลย ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนไอ้ตัวนี้เป็น Armor Time กัน โอเค เล่นแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเล่นอาวุธเขาดีกว่า ลองเอาไอ้ตัวไล่วัดตัวเนี้ยไปใส่ปืนเนี่ยก่อนเนาะมันจะเป็นเสียงไง แต่ยังไม่ได้กดสวิตช์นะ เออ ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ ฟังเสียงเพียวๆเขาก่อน <laughs> เสียเที่ยวนะครับ ก็ใส่แล้วก็พอดีนะ พอดีกว่าไรวัดมันไม่ปูดไม่ไม่บวมขึ้นเหมือนไรวัด ประมาณนี้นะครับ ไม่มีเสียงจาก Ride Watch ตัวนี้มีแค่พูดชื่อ Ride Watch ให้เฉยๆแต่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรให้ โอเค จบอันนี้ เคลียร์ไปทีละอัน จะได้ไปแกะแกน จี โอ สักที ผมดองไว้เจตนาดองอะไรเพราะผมจะไล่ไอ้เคลียร์รีวิวคอลเลกชันผมให้หมดเลย เหลืออันนี้อีกนะ เหลือ Trinity อีกนะครับ ต้องเคลียร์ให้จบตามลำดับขั้นของหนังมันถึงจะ challenge ตัวเองหน่อยนะครับ ของใหม่กล่องโคตรสวยบอกตรงด้านหน้านะ ทีนี้เรามาดูไอ้ดาบ จี โอ นี่ดีกว่า วิธีใช้งานตัวนี้ไม่มีระบบใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นแค่ part ส่วนประกอบที่จะให้ประกอบกับไอ้ดาบตัวนั้นไอ้ปืนเมื่อกี้นะครับ แต่ก็มีไกกดตรงนี้ให้ เพื่อที่จะให้ไปชนกับไอ้ตัวนี้เพราะระบบอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ เนี่ย ใส่ฐานตรงนี้นะครับ ระบบเกิดจากไอ้นี่แหละ แล้วก็การไปจิ้มของตัวดาบ ส่วนฐานใส่ตรงนี้สองก้อน ไม่มีไฟนะครับ โดยการเล่นเนี่ยก็คือการดึงหน้ากากขึ้นตรงนี้นะครับ ดึงตาขึ้น ปิดกับเปิดตา ครอบไว้ มันจะเป็นดนตรีเหมือนแบบแขกๆอินเดียหน่อยนะครับ สังเกตดู จี โอ ตั้งแต่ต้นเรื่องอ่ะ ยันเสียงเปิดเรื่องเพื่อบอกลำดับตอนอ่ะ ก็ยังเป็นดนตรีแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรพินอินเดียครับ อ่า ข้างบนมันข้างล่างจะไรเดอร์ ข้างบนก็จะพูดว่า จี โอ ไซโจ นะครับ ที่ใส่ก็ใส่อย่างนี้ มันจะไม่มีเสียง standby นะเมื่อทำแบบนี้ แล้วเราพอเรากดฟันอ่ะ ดึงขึ้นกับดึงลงจะเสียงจะต่างกันด้วย ก็เสียงเหมือนเหวี่ยงดาบทั่วไปนะ โถ่ กดค้างไม่มีอะไร ดึงขึ้น standby เห็นไหมครับ เข้าใจระบบยัง แล้วพอฟังก็จะเป็นเสียงฟันแบบใหม่ แบบรุนแรงขึ้น นะครับ เข้าใจระบบยัง โอเค แกะออกอันนี้เป็นท่าไม้ตายแบบที่สองนะ ต่างจากเมื่อกี้แล้ว หรือจากการที่ผมบิดตรงนี้ไว้ ถ้าเราบิดตอนที่บิดเข้าไปแล้วมันไม่ยอม standby เสียงให้เรา เห็นไหมดู เออ มีแล้ว เล่นหลงหลงลืมลืมประมาณนั้นแล้ว โอเคตามนั้นแหละทีนี้เราจะไปประกอบกับปืนกันเอาออกตัวนี้ออกเอาออก เนี่ยเออฟาดฟาด เฮ้ย นี่นะครับปืนก็ทำได้นะประกอบใส่ปืนก็ได้เนี่ยมันจะมีฟันตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนเนี่ยเนี่ยฟันตรงเนี้ยนะครับ ไปประกบกับตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปใส่บนตักตัวเองนะ แป๊บหนึ่งนะรอกันก่อน มันจะใส่ไม่ค่อยได้นะถ้าเป็นปืนนะเพราะว่าแบบมันยังไงล่ะ มันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้กับไอ้ปืนให้ใช้กับปืนอ่ะมันให้ใช้กับดาบอ่ะนะ อืม นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอสักครู่ ว่าดาบผมงองอใส่ดูแลไม่ดีใครอยากได้ก็ทักมาได้นะก็ไปดัดกันเอาเองนะ ผมขี้เกียจดัด นะครับมันดัดยากนะมันต้องแบบใช้ความร้อนใช้แบบใช้เวลาดัดด้วยนะ ก็ต้องรักษากันดีๆนะครับคือเราโทษใครไม่ได้นะอันนี้คือบันไดมันทำมาเองโทษบันไดนั่นแหละมันกลัวเด็กเอาไปฟาดกันรุนแรงนะครับเอาไปตีกันมันก็เลยทำให้เป็นยางนุ่มๆอย่างเงี้ยมันไม่คิดถึงนักสะสมอ่ะ ถ้าเป็น ซี เอส เอ็น เนี่ยพลาสติกหมดนะครับอืมสำหรับนักสะสมอันนี้ยังแข็งกว่าอีกเนี่ยอันนี้แข็งโป๊กเลย ยางของอันเนี้ยทีอย่างเงี้ยไม่กลัวฟันกันไง นี่นะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็น เหมือนกับเป็นปืนแล้วก็เป็น อันเนี้ยเป็นปืนพร้อม อ่าเขาเรียกว่าสบายฟันเหมือนกับของกาเลนน่านะครับใช่ ทีนี้พอใช้งานจริงอ่ะเราจะไปใช้ในโหมดนี่ มันก็จะยิง แล้วก็ฟันฟันฟันจิ้มจิ้มจิ้มนะครับ นึกว่ากาเลนมึงเอามาทุกคนเลยนะนี่ ทีนี้ ทำไม ตอนแรกมันไม่งออย่างนี้วะตอนเอามา อืมเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะเดี๋ยวประกอบให้ดู อย่าเพิ่งไปไหนนะ โอเคอยู่แล้วเห็นไหม จะใส่ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้เดี๋ยวซื้อมาทั้งสองอันเลย ซื้อผมไปสองอันเลยแล้วไปใส่บนล่างนะครับนี่เป็นอย่างนี้ สวยไหมดาบมันเบิ่มเลยใหญ่เบิ่มเลย เท่มากเท่มาก ฟันฟันฟัน แต่จริงๆแล้วเราต้องมาใส่ตรงนี้ นี่ นะครับนี่ แป๊บหนึ่งนะไกลกล้องวะ ฮึบ โอ้ย โอ้ยชนกล้องอยู่แล้ว กล้องบิดไหมเนี่ย ทำไมกดยากจังอย่าเพิ่งไปนะ เออเอาอยู่ไหมอยู่แล้ว อยู่ในโหมดไรเดอร์ ก็ไม่มีเสียงอะไรช่วยนะครับ ไม่มีเสียงจาก ไรวอทช่วย คนละเสียง standby กับตอนที่อยู่ในดาบของมันนะครับ อืม ตึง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  อันนี้จะดนตรีจะเร้าใจขึ้น เสียงอลังการมาก คือเสียงประสานระหว่างตัววอตตัวนี้แล้วก็ตัวดาบนะครับ ก็เอ่อมันจะพูดคำว่าคิงนะตอนกด อืม เดี๋ยวผมลองปิดเครื่องให้ดู ปิด ปิดดาบ เสียดายน่าจะมีไฟเนาะ เปิดแล้วเปิดเครื่องแล้ว ทีนี้เรามาเล่นไรเดอร์โหมด ถ้าไรเดอร์ก็จะไม่มีเสียงช่วยอะไรนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำยังไงให้ไรเดอร์มีเสียง standby มันไม่ยอมมีเสียง standby สงสัยเขาอยากให้เราเล่นเฉพาะโหมดบนนะ เห็นไหม หมดยังว้าของอ่ะ แต่ดาบใหญ่จริงๆดูดิ ดูมือผมนะ ดูมือนะ ดูดิ มือไหม เริ่มเลย ซี เอส เอ็ม มันชัดให้ ก็ต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจดาบ จี โอ ทู หรืออะไรเงี้ย สนใจก็ติดต่อได้นะ ถ้าใครอยากได้อะไรเงี้ย ก็มีอันนั้นด้วยนะ ข้อมือ Guest Device ด้วยนะ ถ้าใครอยากได้นะครับ ไอเข็มขัด จี โอ เนี่ยก็มีงานกล่องครบเส้นเหมือนกันนะครับ ไอเส้นเนี้ย ถ้าใครสนใจ หรือยังไงก็ถ้าผม เอ่อ เดี๋ยวดูก่อน ก็ถ้าใครสนใจหรือยังไงก็ลองติดต่อสอบถามได้นะครับ อืม ก็เดี๋ยวผมก็แอดมินก็จะแจ้งราคาอะไรให้นะ ตอนนี้ผมก็ใช้ประจำเลยนะเนี่ย อืม โอเค ใช้รีวิว ทีนี้ ก็ต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะ โฆษณาพอแล้วก็ฝาก Subscribe ไลค์ คอมเมนต์กันให้ด้วยนะครับ เพราะว่ายอด sub ไม่ถึงพันสักที อยากให้มันถึงพัน มันจะได้ตรงตามกติกาของ YouTube ที่เขาร้องมานะครับ นั่นแหละก็เลยว่าช่วยกันหน่อยนะครับ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แสดงว่าทุกคนนะรักผมมากเลยนะ ถ้าใครดูถึงตรงนี้นะ ใครฟังผมพร่ำจนมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยนะ ก็ต้องขอขอบกราบพระคุณเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอฝากเท่านี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปรีวิว ไลท์วอช Trinity กันนะครับ ก็คือการรวมร่างของ Watch แล้วผมก็จะเอาเสียงของ Geo Gauss แล้วก็ Watch มานั่งเล่นให้ดูกันก่อน ที่จะไปเริ่ม Trinity นะครับ
เรเซอร์สวัสดีค่ะ
Complete.